เจมส์อย่างเงี้ยนะมีข่าวออกมาเยอะมากนะพอดังและยิง
ค่ะ เออเป็นปกติ
พอเข้าถึงยากมีกฎเกณฑ์เยอะ
อืม
การให้สัมภาษณ์เดี่ยวก็ไม่ได้
เออ
ไม่ให้เอาไมค์จ่อปาก ไม่ให้แฟนคลับเข้ามาถ่ายรูปคู่
อ๋อ
ออกงานก็ มีบอดี้การ์ดเวลาออกงานที่ก็สิบยี่สิบคน
อ๋อ
จะมาเยอะเงี้ย
เอาว่ากันมาเป็นสรุปนะคุณคะ
ก็จริง ๆ แล้วก็มันไม่มีอะไรหรอกครับ ก็เป็นเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนมากก็เวลาผมเจอใครก็ถ่ายรูปหมดใช่ไหม
อืมอืมอืม เออ
แล้วไม่อ่ะไม่ต่อ
ไม่เออไม่คืออะไร
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับคือจริงๆแล้วมันเป็นในในงานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอดีว่านักข่าวเยอะอะไรเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วทางทางทีมงานเขาก็คิดว่าเออเดี๋ยวจะลองให้แบบเอาวางไมค์ลงกันไหมจะได้แบบว่าไม่ต้องมาโยกเยกทีเดียวกันอะไร
อืม ค่ะ ทีเดียวเลย
อืม
เงี้ยครับ
อ๋อก็อาจ
อืม
ใช่
จะเป็นแบบว่าเหตุนั่นนี่
แล้วสัมภาษณ์เดี่ยวก็ไม่ได้ทำไม
สัมภาษณ์เดียวก็เดี๋ยวเดี๋ยวทุกวันเลย
ก็นี่ไง
เดี่ยวทุกวัน
ครับ
ก็เนี่ยถึงออกหนังสือกันมาเป็นเก้าสิบเล่ม
ใช่
เอ
ไม่เคยสัมภาษณ์เดี่ยวเออบอดี้การ์ดเขาถึงหลังก็ชอบนับกันนะว่าบอดี้การ์ดใครเยอะมากน้อยยังไงแค่ไหนบอดี้การ์ดบอดี้การ์ดเราเยอะสุดเลยเหรอ
อ เออ
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับทางทีมงานเขาจัดให้อะไรเงี้ยครับ
คือเขาก็เห็นคนมารักเราเยอะคนรักเราเยอะไม่งั้นถ้าสมมติว่าไม่มีมันก็เดินไปไม่ได้นะ
อืม ใช
มันก็ไม่ถึงงานเหมือน
่
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมาช่วย
กันนะ
ใช
อำนวยความสะดวก
่
เออ
ใช่
เคยไหมถึงขนาดกาดเยอะแล้วก็ตามแต่เรายังมีการโดนล้วงงูล้วงลูก
ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้นครับ
คุณยังไม่เคยเหรอคะ
ยังยังครับ
คุณต้องลองดูสักครั้งค่ะ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
คุณแค่อธิบาย
อ๋ออธิบายอธิบายครับ
ว่าส่วนใหญ่ในเวลาเขาจะแบบว่าชุลมุนชุลเกมนุบหนับแล้วก็จะมีโดนมับ
ไม่มีนะยังไม่
คุณไม่โดนเหรอ
ไม่มีไม่มีครับยังไม่เคย
เคยนะ
อ่ามีอีกเรื่องหนึ่งมีแฟนเพจแอนตี้คืออะไรยังไง
ก็มีบ้างที่คนแบบไม่ไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะไม่เข้าใจ
ไม่
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เก๋จะตายฉันก็มี
เหรอ
เหรอ
เออ
นี่ไงต้องดังจริงถึงมี
ใช่เลิศเลิศเก๋อ๋อ
เธอมีอะไร
อันนี้รู้ดี
ขนตาเยอะชอบใส่บิ๊กอายอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เอาเลยเอาเหรอก็ตั้งแอนตี้ขึ้นมา
อย่างเจมโดนอะไรอ่ะ
ก็เอ่อมีอย่างตามตามข่าวตามอะไรนี่แหละครับ
อืมอืมแล้วเราทำไงเราทำใจยังไงอะ
แล้วจริงๆแล้วก็เอ่อผมก็ดีใจแหละครับ
ดีใจเหรอ
ฮะ
ไม่ไม่
ทำไมเราดีใจเอาต้องฟังเหตุผล
พอเขาพูดอะไรมาอย่างเงี้ยครับเราก็รับฟังว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
เออเออ
อืม
มันจะมีมุมมุมของเขาด้วย
อ่ะแต่ถ้าบางเรื่องที่มันแบบว่าไม่แบบไม่ไม่สมเหตุสมผลเลยอะอย่างเงี้ยทำไง
คือมันไม่จริงก็มันก็ไม่จริงไงครับ
ก็ไม่ก็ปล่อย
ก็ไม่ต้องเก็บ
ใช่
ผ่านไป
เอางี้
ใช่ก็ปล่อยผ่านไปพี่ปิ๊กเขาเป็นคนสอนตั้งแต่ตอนที่เข้ามาอยู่แล้วครับ
ว่า
ว่าจริงๆแล้วคนเรามันไม่ได้ทุกอย่างอยู่แล้วบนโลกนี้
เออ
เออ
คือได้อย่างต้องเสียอย่างเราต้องเข้าใจมันแล้วปล่อยวางมัน
เหรอ
เออดีนะที่คุณคิดได้นะ
จริงเหรอเออก็เก่งนะที่ทำได้นะเอางี้ดีกว่าเรื่องคู่จิ้นกันบ้างดีกว่า
อันจ้า
เนี่ยฉันก็ถามบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ป้ายไฟอันเนี้ยจิลาและมีนีเนี่ยคืออะไร
จิรานีเหรอ คืออะไร
เออ
จิรายุจิรายุกับรานี
จิรายุ กับลานีตอนน้องเบ
เบลล่ารานี
เบลล่า
ลล่าเนี่ยนะล่าสุดเห็นมีภาพหลุดออกมาด้วยอ่ะโอ้ยหอมแก้มกัน
ก็อยากหอมบ้างอ่ะ
เออ
เป็นภาพตัดต่อครับ
เออนี่ไงมีอะไรไหมอ่ะ เออ
ดูดิ
เนี่ยตัดต่อเหรอ
ตัดต่อ
ไม่ตัดต่อของจริงเลย
โอ้ยนี่
พี่แม่
เอาอะนี่เธอ
ตัดต่อไงวะ
ถ้าเขาหอมแก้มจริงเธอไม่ฟินเหรอ มันมีโอกาสกิ๊กกันจริงๆไหมกับเบลล่า มันมีบ้างไหมสักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะหลังๆก็ยังต้องทำงานกันอีกอ่ะเออื
อ ม อ่า มันก็เป็นเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานกันครับเพื่อนร่วมงานกัน
เหรอ มันไม่มีแบบ คิดสักนิดน่ะ
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานแหละครับ
นี่
เหรอ หรือว่าไง เกรงใจพระเอกช่องอื่นเหรอ
เคยเคยเจอกันป่ะเคยเจอกันป่ะ
เออเคยเจอไหม
คนขายไก่อะเคยเจอไหม
เขาเคยเขาเคยบึ้นไหม เขาเคยบึ้นมอเตอร์ไซค์มาบึ้นบึ้น
ไม่เคย
ไม่เคย
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เคยฮึ่มฮึ่มกันมาฮึ่ม
ไม่เคยไม่เคยครับไม่เคยครับก็เข้าใจกันเข้าใจ
เหรอ
อ่าโอเคจีรานีผ่านไป
อ่า
ยังไม่จบยังไม่จบเพราะว่าคุณเนี่ยเข้ามาคุณก็ได้เล่นกับดาราหญิงหลายคนแล้วนะอ่ะมีเบลล่าแล้วมีใครอีก
ครับ ก็มีอย่างพี่พันธ์
อ่า
แล้วก็พี่เต้ยจรินพร
อ่าแต่ละคนเป็นไงพันธุ์เป็นไง
ก็เป็นผู้ชายครับพี่พันธ์
เอาเหรอ มันไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยเหรอ
ไม่ที่ผมบอกให้ฟังว่าตอนที่อ่าฉากที่เขียนจมูกอะครับ
เออ
ที่บอกว่าเอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออได้แล้ว
ตอนที่ผมเล่นอะ
เออ
เรียนเล่นอยู่ปุ๊บ พี่พันธ์ take แรกไปละ
ฮะ
take สอง take สามพุ่มกับบอมาพันธ์
เออ เออ
เขินหน่อยดิ
อ๋อไอ้เขิน
เขินหน่อยดิ
อ๋อไม่เขินเลยเหรอ
บอกเขินไงอะพี่
โอ้ตาย เอางี้ไหนลองทำกับชมซิเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ทีม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
นี่ฉันไม่ได้ฉันไม่รู้เห็นเลยนะจริง
อะไรอ่ะพิธีกรนั่งกันอยู่ตั้งสามคนอ่ะ นี่
ๆฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไร
เขาเขียนเพิ่มว่าให้ทุกคนเลย ชมพู่ขาเทคเดียวผ่านนะเทคเดียวผ่าน
ก็แบบต้องเขินใช่ไหมอ่ะ ฮะ เขินแล้วเนี่ย ฮะ
เอาเหรอคือตอนเนี้ยผู้ชายเขินว่ะ โอ้เจหมูแดงอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะห้าสี่สามสอง
โอเค ห้า สี่ สามสอง action